วันนี้ยายทำเมนูอะไรครับ
ผัดฉ่าปลาสับนกค่ะ
ครับ
คุณยายใช้ปลาสร้อยนะคะ ปลาสดๆเลยคุณยายก็แล่ก้างค่ะ แล่ก้างออกแล้วก็มาสับ เนี่ยสับให้ละเอียดค่ะ แล้วเสร็จแล้วนะคะ คุณยายต้องโขลกพริกก่อนค่ะ ทีนี้คุณยายก็จะโขลกพริกนะคะ คุณยาย ใส่กระเทียมนะคะ โขลกพริกกับกระเทียมค่ะ มือคุณยายล้างแล้วนะคะ คุณยายก็จะใส่พริกกับบุบกระเทียมค่ะ พริกกับกระเทียมใช้ได้แล้วนะคะ คุณยายจะตักออกก่อนค่ะ นะคะเดี๋ยวจะเอาปลาโขลกด้วยค่ะ โขลกก้นครกค่ะ คุณยายก็ใส่ปลา โขลกพริก ก้นครกนิดหน่อยนะคะ นี่ใช้ได้แล้วค่ะ คุณยายจะผัดแล้วนะคะ ใส่น้ำมัน นิดหน่อยค่ะ น้ำมันหมูนะคะ แล้วคุณยายก็ จะใส่พริกเลยค่ะ ขอน้ำนิดหน่อยค่ะ คุณยายเอาน้ำใส่นิดหน่อยนะคะ ตั้งคั่วให้พริกสุกนะคะ เดี๋ยวเราได้ใส่ปลาค่ะ คุณยายจะใส่ปลาแล้วนะคะ เอาไว้ตรงนี้แหละค่ะ คุณยายใช้เลื่อยน้ำไม่ใส่มากค่ะ คุณยายหยิบในครกเลยค่ะปลาเหนียวมากเลยค่ะ น้ำใส่ให้ปลาสุกหน่อยนะคะ คุณยายก็จะใส่สมุนไพรกระชายนะคะ กระชาย ก็พริกไทยค่ะ พริกไทยสดใบมะกรูดค่ะ พริกใส่ลงไปเลยนะคะ น้ำปลานะคะ คุณยายก็จะปรุงรสน้ำปลานะคะ เสร็จแล้วนะคะ คุณยายก็ตักขึ้นเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ผัดฉ่าปลาสับนกคุณยายค่ะ ลองทำดูนะคะ